เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Magicslash นะ โอ้โห เห็นแบบนักเวทปล่อยพลังแบบเปรี้ยวเป้านี่ เฮ้ย มีหน้ากากแบบพี่เอกด้วยเฮ้ย โอ้โห นี่ก็ปล่อยพลังกันแบบเมามันเงี้ยแอบเห็นอย่างนี้แล้วก็อยากเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอยากเล่นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เออ ก็ลองกดกดไปนะครับ เออ มันก็กลับมาหน้าเดิมเว้ย แม่ แม่มีเยอะทำไมเนี่ย อ่ะ เราก็กด whitelist นะครับ คือเอาง่ายๆ อัน อันอื่นๆเนี่ยที่เป็นแถบเมนูเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ อาจจะประดับไว้สวยๆครับ บางอันก็อาจจะกดได้อย่างนี้ครับ ก็เป็น X นะ ซึ่งเราสามารถทำการติดตามนะครับ ในส่วนของตัวข่าวสารที่อัปเดตมากมายครับ ซึ่งเกมมันก็เพิ่งเปิดนะนะ แม่ เกมเพิ่งเปิดอะครับ โอ้โห เอาอะไรมา อ่ะโอเค เรามาดูในส่วนของ White Paper กันนะ ในส่วนของ White Paper ครับ ก็จะเป็นการเกริ่นนะในส่วนของตัวเกม อย่างนี้ครับเขาบอกว่าเกมเอาชีวิตรอดในฝูง monster ตึ๊ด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 อ่าเสร็จแล้วก็มีการเล่นเกม อ่ะอันนี้ก็คือการสร้างรายได้นะครับ ให้เราเนี่ยทำการเข้าไปเล่นมันจะ drop เหรียญตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ Gold ซึ่งการเล่นเหรียญ Gold นะครับ เราสามารถทำการนำตัวเหรียญเนี่ยที่เคลียร์แล้วนะครับ มันก็จะมีตามลำดับไล่ลงมาเรื่อยๆครับ อ่ามีระบบอะไรมีอัปเกรดครับ สามารถใช้ Gold ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเหรียญนะครับที่จะเป็นรางวัล tokenomic เหรียญหลักนะ ก็คือโทเค็นดั้งเดิมครับที่สร้างขึ้นโดยผู้เล่นนะครับโมเดลนี้เนี่ยด้วยตนเองอ่าวิธีการ สร้างรายได้ทำยังไงครับ ก็คือโทเค็นนะครับตัวโกเนี่ยก็คือเราจะได้รับจากส่วนเกมใช่ไหมเราสามารถใช้ตัวเหรียญเนี่ยภายในเกมเนี่ยได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด ซื้อของนู่นนี่นั่น หรือว่าเราเนี่ยจะเอาไปขายนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นการรับรางวัลกลับมา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูในส่วนของตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ พอเราเข้าในตัวเกมเนี่ยเราจะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยก็ให้เรานะครับเลือก stage ก่อนว่าเราเนี่ยจะเล่น stage ไหนนะ แต่ว่าตามจริงแล้วนะครับในแต่ละ stage เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ครับว่าได้กี่ day ครับ ก็คือแปลว่าเราจะต้องปลดล็อก stage แรกก่อน ในส่วนการปลดล็อกเนี่ยเราก็ต้องการทำการเล่นครับ มันจะมีเหรียญตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเวอร์ชัน test อยู่ ซึ่งก็จะมีการลบออกครับ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งครับที่จะไม่ลบออกนั่นก็คือ การเชิญชวนหรือว่าการ ปล่อยโค้ดตรงนี้ครับเชิญชวนไป แล้วก็อ่ะในส่วนของตัว map นะครับตรงนี้จะมีการบอกอยู่ครับว่าจะมีการอัปเดตยังไงครับเป็น roadmap ก็ถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับที่เดี๋ยวเนี่ยพอเปิดตัวเนี่ยก็จะมีการซื้อมันจะมีสองเหรียญครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวละครครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมต่างๆครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะเป็นจอมเวทหรือนักดาบครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบเล่นนักเวทครับ ก็ขอเป็นนักเวทแล้วกันยิงจิ้วจิ้วจิ้วเนี่ย ไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวพอ level level up เนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการอัพนะครับ เราก็จะนี่ครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าต้องการเป็นอะไรครับ เออเอานี่ดีกว่า นี่ level up แล้วนะครับ อืม ถุงมือดีไหมนี่แล้วกันต่อเลย นี่ เอ้ย ต้องมันต้องเนี่ยแหละ ใช้อาวุธนี้ คือค่อนข้างชอบตัวกราฟิกนะ มันถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยครับ เออเป็น ถั่วมันก็จะเป็นไฟลงมานะ ถั่วอ่ะ อืม มันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบ meteor นะครับ อ่า เราเก็บกินเนื้อก่อน เข้ามาเรื่อยๆเลย ไอ้เจ้าขังคาว เดี๋ยวฉันจะปัดเป่าแก เฮ้ย เอ่อ เอาอะไรดี ไอ้น้ำแข็งเหรอ โอ้ยิงจะดีไหมเนี่ย มันยิงไปยิงมานะ แบบชิ่งแบบชิ่ง ก็น่าจะใช้ได้อยู่ เฮ้ย แมลงสาบมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแมงสาบ อื้อหือ ทันไหมเนี่ย โอ้โห วง วง วงจะหมดแล้ว โอ้โห up level พอดี เอาอะไรดีอะเอาเป็นสายฟ้าแล้วกัน เปี้ยงหน่อย ไม่ทันละ ไม่ทันละ อื้อหือ โอ้โห ไอ้นี่ก็น้ำแข็งนี้ก็แบบชิ่งช้าเหลือเกินนะ เฮ้ย เราได้เหรียญแล้ว แจ่มแมว เอาละ เอาละ เราต้องรีบเก็บเลเวลนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งยิ่งอัพช้านะครับ เราก็จะยิ่งโดนล้อม เราต้องหาอะไรที่มันดีๆ จริงๆ เราน่าจะเอาแบบเป็น skill แบบ เป็นวงล้อพลังงานนะครับ รอบตัวอะไรอย่างนี้ น่าจะเจ๋งกว่า อ่า ทีนี้ก็จะยิงเป็น เอานึกว่าจะยิงสองดอกซะอีก น่าจะเพิ่ม damage แต่ตอนนี้เนี่ยคืออยากได้ไอ้วงไฟเพิ่มเติมนะครับ เอ้ายิงสองดอกแล้วเมื่อกี้ยิงดอกเดียว เออ ตาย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  โอ้โห ไอ้ไอ้ฟักทองนี้อึดมากเลยบอกเลยว่าอึดโคตร โอ้โห ไม่ตายครับ ไม่ตาย แล้วเราจะเข้าไปเก็บยังไงวะเนี่ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้ย นี่ไง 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 เข้าได้แล้ว อ่า นี่แล้วกัน ลูกไฟแล้วกัน meteor อ่าไม่ใช่ meteor เป็นลูกไฟยิงปกติครับ แบบ fireball อะไร fireball โห ต้องบอกว่าฟักทองนี่มันถึกถึกจัด เอานี่เลย นี่กับดักครับ อันนี้เป็นกับดัก ปั๊ม ถือว่าแรงนะ แต่ว่า เอ่ม มันก็ยังไม่ตายอ่ะ <laughs> มันล้อม มันล้อม ช่วยด้วย ขอเก็บวัดอาหารก่อนแล้วกัน เอานี่เลยจบ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวละ โดนรัวมาก เอามา มา จะรอดไหมเนี่ย โห เยอะจัด อย่าพึ่ง ไอ้เจ้าแมงสาบ อย่าพึ่ง โอ้โห โอ้โห เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โดนฟึบฟับ ฟึบฟับ ตายแน่ ตายแน่ ไม่ ไม่ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห มันมาไม่หยุดครับ มาไม่หยุดจริงๆ งานนี้อาจจะมีแลกกันก็ได้นะ เอ้ย รัวรัว เอาอะไรดีอ่ะ อืม พัด เอาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมไปไอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเจ้าแมงสาบ อือหือ รู้สึกว่าอันเดียวจะไม่เอา เอาไม่อยู่แล้ว ตายแน่ ตายแน่เรา อ่าอันนี้ได้ดาวเพิ่มนะครับ ตอนนี้ เอาต้องหมุนต่อ เก็บเนื้อไปก่อน เออ บอสมาตอนนี้ทำไงดี บอกเลยครับว่ายุ่งแล้ว อันตรายมาก level up อ่า เอาน้ำแข็งต่อครับ จังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งครับ วิ่งวิ่ง หลบซ้ายหลบขวา น้ำแข็งอัดเข้าไปเอ้ยโอ้โห บอกเลยครับว่าผ่านบอสแน่ ผ่านบอสแน่ ลูกไฟมาอีกที อือหือ อื้อหือ อื้อหือ เป็นดาบมา โอ้โห น่าจะหนีรอดได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เอาแล้วละ ไปละ หลบซ้ายหลบขวาก่อน เอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่นะ ตายแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกม ถ้าเกิดว่าเราจะปลดล็อกอันต่อไปเนี่ย เราจะต้องฆ่าบอสก่อนนะ แล้วพอเราฆ่าบอสได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถไป stage ที่สองได้ครับ เกมเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนะ ถ้าเล่นบนมือถือ เราก็จะเล่นแบบสบายๆเนาะ แต่ว่าถามว่าเล่นบนคอมได้ไหม ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครนะครับ ชอบเกมนี้แล้วและอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นในช่วงของทดทดลองนะ แต่ว่าก็มีกิจกรรมในการชวนเชิญชวนเพื่อน ก็จะมีการแจกนะครับในส่วนของ reward ด้วย อ่ะ ก็รอติดตามกันนะครับว่าเกมเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่ก็สามารถดูได้ที่ตัว ที่เป็น roadmap ภายในเกมได้เลยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ